โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ข้อ 10 จากรูปสี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง AD ขนานกับส่วนของเส้นตรง EF ขนานกับส่วนของเส้นตรง BC AE ต่อ EB เท่ากับ 1:3 AD เท่ากับ 8 เซนติเมตร และ EF เท่ากับ 9 เซนติเมตร จงหาความยาวของส่วนของเส้นตรง BC ข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดให้ AE ต่อ EB เท่ากับ 1:3 ดังนั้นถ้าเราสมมุติให้ AE เท่ากับ 1x นะคะ เราก็จะได้ EB คือ 3x ดังนั้น AE ต่อ EB เท่ากับ 1:3 เราก็จะได้ว่า EB นะคะ ต่อด้วย AB ก็จะเท่ากับ 3:4 แล้วจากที่โจทย์กำหนดให้นะคะว่า AD ขนานกับ EF เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม ABD นะคะ คล้ายกับสามเหลี่ยม E B แล้วก็จุดนี้นะคะ สมมุติให้เป็นจุด G ก็คือ EBG นะคะ ดังนั้นถ้าเราได้ว่า EG ต่อด้วย AD นะคะ ก็จะเท่ากับ ก็ดูนะคะ ก็คือ EG ต่อ AD ก็จะเท่ากับ EB ต่อ AB เราก็จะได้ EG นะคะ เท่ากับ AD เรารู้แล้วว่าคือ 8 นะคะ ต่อไป EB ต่อ AB ก็คือ 3:4 เราก็จะได้ EG เท่ากับ 6 นะคะ พอเราได้ว่า EG เท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดคือ EF เท่ากับ 9 เราจะได้ GF ของเราคือ 3 นะคะ แล้วก็จากสิ่งที่โจทย์ที่เราได้นะคะ ตอนแรกก็คือสามเหลี่ยม ABD เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม EBG เราก็จะได้ว่า AE ต่อ EB นะคะ จะเท่ากับ DG ต่อ GB แล้วนอกจากนั้นนะคะที่โจทย์กำหนดให้ว่า ส่วนของเส้นตรง EF เนี่ยขนานกับส่วนของเส้นตรง BC เราก็จะได้ว่า สามเหลี่ยม DBC เป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับสามเหลี่ยม DGF ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นจากความสัมพันธ์นี้นะคะ เราก็จะได้ว่า DG ต่อด้วย GB เนี่ยก็จะเท่ากับ DF ต่อ FC ซึ่งเราได้มาก่อนหน้านี้แล้วนะคะว่า AE ต่อ EB เนี่ยเท่ากับ1ต่อ3เพราะฉะนั้น DF ต่อ FC ก็จะเท่ากับ1ต่อ3ด้วยนะคะ จากนั้นเราก็มาพิจารณาสามเหลี่ยมคล้าย2รูปนี้นะคะ ก็คือสามเหลี่ยม DBC กับสามเหลี่ยม DGF ก็จะได้ว่า BC ต่อ GF จะเท่ากับ DC ต่อ DF นะคะ เพราะฉะนั้น BC ต่อ GF ของเราหาได้แล้วก็คือ3นะคะ ต่อไป DC ต่อ DF ก็คือ 4 ต่อ 1 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า BC เท่ากับ 12 เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 12 ค่ะ